คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เวลาที่เห็นใครบางคนมีมากกว่าเรา ดูสุขสบายร่ำรวยกว่าเรา หัวใจเราก็เผลออิจฉาเปรียบเทียบตัวเองกับเขาโดยไม่รู้ตัว แต่การเปรียบเทียบแบบนั้นไม่เคยทำให้ใจสงบเลย เพราะสิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงด้านหนึ่งของชีวิตเขาเท่านั้น เราไม่อาจรู้ได้ว่าเบื้องหลังเขามีเรื่องราวหรือความทุกข์อย่างไรบ้าง ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรามี มันมีค่าในแบบของเราเสมอ ถ้าเราโฟกัสที่ตัวเอง ค่อยๆเติบโตจากจุดที่เราอยู่ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ใจเราจะค่อยๆสงบ และรู้สึกพอใจในความเป็นเรา จำไว้นะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะทุกชีวิตล้วนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง